ได้ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วมาอีกคือเก่าเด้อพี่น้องแล้วมาเก็บเห็ดแล้วพอแล้วบ่มีเห็ดหยังดอกมีแต่ฮาลิมาดมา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 เบิ่งนำกันพี่น้องยายติ๋วก็พอแล้วมายายติ๋วสิพามาตัดพี่น้องมามามาอันนี้โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องโอ้ยหัวก็หลุดเพราะหัวเบิ่งโอ้ยโอ้ยยายติ๋วเฮ็ดหลุดแล้วเบิ่งดูพี่น้องยายติ๋วก็สิเอาเป็นเหงาเป็นหยังนี่มันก็มีใหม่อยู่จังซี่ล่ะยายติ๋วก็สิคอยเอามึงดูพี่น้อง <laughs> ได้คือเก่าเด้ละมายามใดแล้วก็หมานยามนั้นเราสิเอาแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้พี่น้องเบิ่งบัดนี้เราก็สิปาดใส่กระตาเด้อพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งผู้ใดอยากเข้ามาเอานำเราเด้อพวนน่ะคักบ่พี่น้องมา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 ผู้ใดอยากน่ะเข้ามาเก็บนำยายติ๋วมีแต่ดอกใหญ่ๆปาดย่างบ่บ่เกรงใจผู้ใดเลยล่ะนี่อันเว้าเรื่องเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดอันนั้นคงคือคงบ่ออกอีกแล้วล่ะสไตล์พิษน่ะยายติ๋วก็มาเอาเห็ดฮาลิมาดพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งยายติ๋วก็สิปาดอยู่จังซี่ล่ะอันนี้ก็แซ่บเอาไปนึ่งแซ่บแซ่บพี่น้องผู้ใดอยากน่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อบ้างปุบ้างปะเลยเด้อพี่น้องบ่ได้ย้านมันเจ็บเด้มึงยายติ๋วก็สิเก็บอยู่นี่แหล้วพี่น้องเบิ่งถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ลูกพี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายให้อยู่ไสเข้ามาเก็บนำยายติ๋วเด้อหรือว่าอยากผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามาเข้ามาอืมแล้วก็ว่ามันสิเฒ่าหมดแล้วล่ะแล้วก็มาหากับลูกสาวเราเด้มื้อนี้แล้วก็มาพ้ออีหลีเราเอาแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆดอกพี่น้องน้อยๆเราก็บ่อยากเอามาดูเบิ่งขาเพิ่นมามาพี่น้องผู้ใดอยากน่ะเข้ามาเข้ามาเบิ่งยายติ๋วสิเอาเอาส่วนอันนั้นก้อนนี้กันอึบอึบอึบ <laughs> พี่น้องเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิเอาเงาเดียวขึ้นมาเลยพี่น้องเบิ่งผู้ใดอยากน่ะเข้ามากินนำเหล้าเด้อมามามาหนึ่งแซ่บแซ่บพี่น้องเอาตัวบุญขาใหญ่ๆที่บุญหักดังโปะโปะพี่น้องเอ้ยหน่อยๆแล้วบ่เอาเด้ <laughs> มาเบิ่งผู้ใดอยากเข้ามาเด้อแล้วกำลังมาเก็บเด้อนี่แล้วหัวก็มาเนี่ยแล้วก็สิปาดใส่กระตาเล่าพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วมาบ่โดนดอกมื้อนี้ลูกสาวเราสิไปเฮ็ดงานเบิ่งเบิ่งแล้วปาดพวนน่ะอย่างบ่เกรงใจผู้ใดพี่น้องเอ้ยปาดเห็ดผู้ใดอยากเข้ามาเข้ามา
พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดก่อนเด้อแม่
ไปไปลูกพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งบอกเพิ่นแหน่ผู้ใดอยากเก็บนำแม่เข้ามาระระวังอย่าเหยียบเด้อลูก
จ้า จ้า
เอาพี่เอาน้องมาเก็บนำแม่ลูก
มันหลบอยู่ <laughs> ใต้ใบไม้นะคะ
ทางเสียยางก็เห็นกระเหยียบ
เดินว่าจะกลับบ้านก็เห็นอีกแล้วนะคะ ถ้ามันเฒ่าเนาะแม่
เฒ่ากะผู้มักก็ส่ำนี่ล่ะแซ่บ เดี๋ยวสิไปเอาทางนั้นจักหน่อยก่อนเติมก่อนไป
จ้ะ
มันสะอาดดีจ้ะเด้
แม่เลาเอาแต่อันน้อยน้อยจ้ะ
<laughs> เราบ่เอาอันเฒ่า ซ้ำนี่เขาเจ้าก็เอาอืม
แม่บ่เอาไปนึ่งติ มันยัง
นี่แล้วสิเอาเป็นหนึ่งอยู่นี่ซ้ำเนี่ย คันป้าจอยมานำป้าจอยก็สิเอารุ่นนี้ล่ะป้าจอยเลามักรุ่นนี้ อืม ไปพอแล้ว
โอ้
อันนี้ต้นเบี้ยเห็นเนาะมันเกิดที่ต้นเบี้ย
เยอะ
ว่ามันมาเกิดที่ต้นอันนั้นบ่แม่นตัวนี้ เกิดที่ต้นนั้น อันนั่นแม่ลูก ที่สวนทางผมมันก็ดอกใหญ่อยากได้จังซี่ล่ะ
อันนี้ว่าจะเดินกลับบ้านนะคะ กลับบ้านไม่ได้สักที เห็นแต่เห็ด
คือทางจุ่มๆทางผม
จ้ะ แม่เอาแต่อย่างนี้นะคะ นึกว่ามันเฒ่าหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมเฝ้าเก็บเฝ้า นี่
จ้ะ
เก็บซอยกัน
อ้าว ดูแม่เราปาดเห็ด ได้บ่แม่
ก็ได้นี่แหละลูก กำลังปาดอยู่นี่ ปาดอย่างบ่เมตตาผู้ใดเด้นี่
เห็ดบ่ค่อยงามเนาะโคกนี่
จ้ามันฝนตกไหมลูก ฝนตกห้ามค่ะฝนมันเลยบ่ค่อยงาม
จ้ะ
ดอกดำเนาะ
จ้ะ
พุ่นน่ะ บ่งามก็สร้างหัวเถอะลูกก็พอได้กินนำเขาเจ้านำบ้านนำเมียงเขาเจ้าเบิ่งเบิ่ง ส่ำนี้ก็เอาตัวบ่งามก็ได้เบิ่ง บัดนี้แม่ก็สิปาด
แม่สิไปเฮ็ดอิหยังนี่
โอ้ยแม่ก็สิเอาไปนึ่ง นึ่งแล้วแม่ก็สิเอา ต้มใส่ขวดไปนำ กินบ่เท่าใดดอกลูกแม่หังมันมาเก็บ อืม มันเป็นตะมันแท้เด้เห็ดออกเนี่ย ผู้ใดบ่มาเก็บน่ะก็บ่ฮู้จักดอกว่ามันเป็นมันมันส่ำใดคันเห็นเห็ดแล้วมันอยากมาโลดแต่แม่ยังอยากมาเนาะ กินน่ะบ่เท่าใดดอก พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยมาเก็บเนี่ยผู้ใดก็ได้ ไปฮอดแล้วก็สิไปล้างไปเลือกออก
อะลาพ่อแม่พี่น้องแม่
พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ได้ซ้ำนี่แล้วหัวกะมาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดให้กำลังใจเราแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ